สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะนำมือถือนะครับมารีวิวถึงโปรโมชั่น รวมไปถึงการแกะกล่องรีวิวมือถือนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อมือถือในแต่ละเดือนนะครับ ก็สามารถมาอัปเดตราคาได้ที่ช่องของเรา ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็มีมือถือราคาถูกอีกแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะครับที่จะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวถึงราคาให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับ เป็นยี่ห้อ vivo นะครับรุ่น Y12s ซึ่งความน่าสนใจของมือถือรุ่นนี้นะครับ อย่างแรกเลยเป็นมือถือรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งวางขายเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ลดลงมาให้เยอะพอสมควรนะครับ ใครที่อยากจะซื้อเดี๋ยวมาดูไปด้วยกัน ซึ่งมือถือรุ่นนี้นะครับผมก็ได้สั่งซื้อมาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ ก็เป็นประจำของทุกเดือนนะครับ เขาจะมีแคมเปญในการลดราคา ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2020 นะครับ เขาก็จะมีการจัดโปร 12 12 นะครับ ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับ สมาร์ทโฟนเกือบจะทุกรุ่นมีการลดราคานะครับ ใครที่อยากจะซื้อมือถือมาใช้งานในปีใหม่สักเครื่องหนึ่งนะครับ ท่านสามารถไปโหลดแอป Shopee มาแล้วก็ไปเลือกซื้อกันได้ หรือว่าถ้าไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนนะครับ มาดูรีวิวกันก่อน ถ้าชอบค่อยสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์สำหรับร้านราคาถูกที่สุดมาให้ได้สั่งซื้อกัน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นแกะกล่องดูกันเลยนะครับสำหรับ Vivo Y12s รุ่นนี้เมื่อเปิดกล่องนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นกล่องคู่มือในการใช้งานนะครับ ซึ่งภายในกล่องก็จะมีทั้งคู่มือการใช้งานนะครับ มีใบรับประกัน มีเข็มจิ้มซิมมาให้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้ภายในซองคู่มือ รวมไปถึงเคสใสนะครับที่เป็นแบบซิลิโคนนิ่มๆเขาก็มีแถมมาให้เราด้วยนะครับนี่นะครับก็สะดวกดีนะครับ เราซื้อไปแล้วไม่ต้องไปหาซื้อเคสมาใส่ให้ยุ่งยากนะครับ ใส่เคสที่เขาแถมมาให้เราได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกัน ไปดูกันที่อุปกรณ์กันก่อนนะครับ Vivo Y12s รุ่นนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็เป็นหัวชาร์จนะครับ ซึ่งถ้าผมดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ 5 โวลต์ 2 แอมป์ก็คือชาร์จได้ประมาณ 10 วัตต์เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ชาร์จเร็วแต่อย่างใด ส่วนนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับสำหรับพอร์ตก็เป็นแบบ Micro USB นะครับ ไม่ได้ในส่วนของ USB Type C นะครับ ก็น่าเสียดายไปนิดนึง ถ้าราคานี้แล้วได้พอร์ตแบบ Type C นะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีหูฟังแถมมาให้ มีเฉพาะหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียดของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ก็ห่อซีลพลาสติกมาให้เราเป็นอย่างดีสำหรับด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีลำโพงอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ตรงกลางเป็นพอร์ตไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ แล้วก็มีรูเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลมาให้นะครับ ฝั่งนี้เป็น ที่ใส่ซิมการ์ดน่าจะเป็นแบบ Triple Slot นะครับด้านบนของตัวเครื่องจะไม่มีอะไร ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง ซึ่งก็น่าจะเป็นปุ่มไว้สำหรับสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับสำหรับปุ่มเปิดปิดเครื่อง รายละเอียดโดยรอบของตัวเครื่อง รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสีสันก็จะทำมาเป็นโทนสีเดียวกันทั้งหมด สีที่ผมสั่งมานี้จะเป็นสีดำนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีความเงางาม แต่ว่าปัญหาก็คือจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับกล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับการวางแนวกล้องก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟแฟลช LED นะครับมีโลโก้ของ vivo อยู่ด้านล่างสำหรับสีนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เมื่อสะท้อนแสงนะครับก็มีความระยิบระยับ แล้วก็มีความเงางาม มีความเรียบหรูนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบมือถือสีดำแบบผมนะครับท่านสามารถสั่งสีนี้มาใช้งานได้เลยสำหรับสีเขามีให้เลือก 2 สีนะครับก็คือจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆ แล้วก็สีดำแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดเครื่องดูกันเลย ในระหว่างที่รอเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคโดยรวมของ vivo Y12s รุ่นนี้กันนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนปี 2020 ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับแล้วก็มีการวางขายเลยนะครับในปลายเดือนพฤศจิกายน ราคาเปิดตัวนะครับ 4,299 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มนะครับสำหรับราคาเปิดตัว แต่ว่าตอนนี้ราคามีการลดราคาลงมานะครับซึ่งเราสามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง 4,000 บาท เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดของราคากันนะครับสำหรับสเปคนะครับ vivo Y12s รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง 6.51 นิ้วนะครับความละเอียดเป็นแบบ HD+ สำหรับกล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล เลนส์ตัวที่2นะครับก็ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio P35 นะครับความเร็ว 2.3 กิกะเฮิรตซ์มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับครอบทับด้วย FunTouch OS นะครับเวอร์ชัน11 หน่วยความจำนะครับมี 1 รุ่นเท่านั้นก็คือเป็น RAM 3 ROM 32 นะครับแบตเตอรี่ก็ 5,000 มิลลิแอมป์สำหรับสีที่มีให้เลือกก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมีสีดำแล้วก็สีฟ้าอ่อนๆ หรือจะเรียกว่าเป็นสีขาวก็ได้นะครับนี่เป็นรายละเอียดสเปคโดยรวมทั้งหมดนะครับของ vivo Y12s ขอบคุณข้อมูลสเปคดีๆนะครับจากทางด้านเว็บไซต์ siamphone.com ตอนนี้ก็เปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับเป็นการแกะกล่องแล้วก็เน้นในเรื่องของราคานะครับท่านดูรีวิวแกะกล่องเสร็จแล้วถ้าชอบนะครับเดี๋ยวผมมีร้านที่มีราคาถูกมาให้ได้สั่งซื้อกันส่วนอยากจะดูพรีวิวแบบเต็มๆนะครับรออีกนิดนึงขอผมไปลองใช้งานดูก่อนนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับในเรื่องของการทัชสกรีนก็ทำได้อยู่ในระดับที่ดีนะครับน่าพอใจ ด้วยแรมที่ให้มา3กิกก็อาจจะไม่ได้ลื่นไหลอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เรทราคาด้วย แต่ว่าก็อยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ต้องกังวลถ้าท่านจะซื้อไประบบต่างๆ ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ส่วน Wi-Fi นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi 5 GHz แล้วก็ 2.4 GHz นะครับ ราคาประมาณนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz ได้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ รูปแบบ UI ของ vivo ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกี่ยวกับโทรศัพท์กันนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ แรม3กิกความจุ 32 กิกนะครับ ถ้าใครใช้ไม่พอนะครับ เราก็ไปซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มได้นะครับ ก็จะได้ความจุที่มากขึ้น Android เป็นเวอร์ชัน10 นะครับ นี่นะครับ หน้าจอก็ใหญ่นะครับ สีสันของจอภาพก็ถือว่าสวยงามดีนะครับไปดูรายละเอียดของกล้องกันบ้าง มีให้เลือกกันหลายโหมดเหมือนกันนะครับ มีทั้งโหมดพาโนรามานะครับ โหมดภาพถ่ายต่างๆ หน้าชัดหลังเบลอนะครับ โหมดวิดีโอ แล้วก็มีโหมดเพิ่มเติมมาให้รายละเอียดของกล้อง ก็ถือว่าให้มาครบนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายรูปกันดู เป็นโหมดภาพถ่ายธรรมดานะครับสำหรับชัตเตอร์เมื่อเรากดถ่ายรูปนะครับ ก็ทำงานได้เร็วในระดับหนึ่งนะครับ ภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้คมชัดอะไรมากมายเท่ากับมือถือในแบรนด์ที่ราคาสูงๆ แต่ว่าก็ถือว่าถ่ายรูปได้ดีในระดับที่น่าพอใจนะครับ ส่วน YouTube นะครับ ก็สามารถเล่นได้ที่ 720p 60 fps นะครับ เมื่อเปิดวิดีโอ 4K 60 fps ภาพที่ได้ออกมาก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็สวยงามแล้วก็ลื่นไหลดีนะครับ ถ้าเราจะซื้อไปดู YouTube ไปดู Netflix นะครับ หน้าจอใหญ่ด้วย โดยรวมสำหรับการดูวิดีโอก็น่าจะทำได้ดีนะครับเดี๋ยวยังไงอย่างที่บอกไปผมขอลองไปใช้งานดูก่อน แต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้นะครับ สีสันของจอภาพก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับ vivo Y12s โอเคนะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องก็จะประมาณนี้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วชื่นชอบอยากจะซื้อเหมือนผมนะครับ แล้วก็อยากจะดูโปรสำหรับการลดราคา 12 12 จาก Shopee เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับร้านแรกถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อ Vivo Y12s นะครับมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้มีการลดราคาลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ไปดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับ vivo Y12s รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นแรม3 ROM 32 อย่างที่ผมบอกไปสำหรับร้านนี้เขามีของแถมให้นะครับมีทั้ง Smart Band นะครับมีหูฟัง มีลำโพงบลูทูธนะครับของแถมรวมๆแล้วมูลค่าถือว่าเยอะพอสมควรนะครับจากราคาปกติ 4,999 บาทนะครับร้านนี้ลดราคาเหลือ 4,299 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านด้วย แล้วก็ที่สำคัญเขามีโค้ดส่วนลดนะครับสำหรับโปร 12 12 ใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับร้านนี้ได้ทั้งตัวเครื่องนะครับได้ทั้งของแถมที่มีมาให้แบบจัดเต็มนะครับราคา 299 บาทเท่านั้น เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนคนที่อยากจะซื้อราคาถูกจริงๆ แล้วก็ไม่ได้สนใจของแถมนะครับ อยากจะซื้อเฉพาะโทรศัพท์นะครับ ก็มาดูร้านนี้ได้ Vivo Y12s นะครับ รุ่นแรม 3 ROM 32 ประกันศูนย์ 1 ปีเต็มนะครับ จากราคาปกติ 4,999 บาท ลดราคาเหลือ 3,750 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับ แล้วก็พิเศษถ้าท่านเป็นลูกค้าใหม่นะครับ ลดทันที 80 บาท ท่านสามารถนำโค้ดนะครับไปกรอกได้สำหรับโค้ดมีส่วนลดให้ถึง 80 บาทนะครับ ใครที่ไม่เคยสั่งซื้อสำหรับแอป Shopee นะครับ ถ้าสั่งซื้อร้านนี้มีโค้ดส่วนลดให้ 80 บาท ก็จะเหลือประมาณ 3,670 บาทเท่านั้นนะครับ เมื่อท่านกรอกส่วนลดเข้าไป นี่ก็เป็นการแกะกล่องรีวิวนะครับ แล้วก็ราคาของ Vivo Y12s ที่ผมได้สั่งซื้อมานะครับ จากทางด้านแอป Shopee มีโปร 12 12 Birthday Sale นะครับ ที่เขามีการลดราคาสำหรับสินค้าทุกอย่างนะครับ ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ เพราะฉะนั้นท่านใดดูคลิปนี้จบนะครับ หรือว่าดูมาถึงตรงนี้อยากจะซื้อ Vivo Y12s เหมือนผมนะครับ ราคาเริ่มต้น 3,600 3,700 บาทเท่านั้น หรือว่าถ้าอยากจะได้ของแถมด้วยก็ 4,000 ต้นๆ ท่านชอบแบบไหน สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลย ถามว่าจะสั่งซื้ออย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยท่านไปโหลดแอป Shopee มาก่อน แล้วก็มากดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนะครับ เมื่อกดที่ลิงก์ ลิงก์จะเด้งไปที่แอปของท่าน ท่านก็ไปกดสั่งซื้อนะครับ กรอกรายละเอียดชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งมือถือให้ท่านถึงบ้านเอง เมื่อได้รับสินค้าท่านค่อยจ่ายเงินนะครับ นี่เป็นขั้นตอนในการสั่งซื้อ ถ้าใครที่สั่งซื้อไม่เป็นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ